ปอบเป็นผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อพื้นบ้านของไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน โดยเชื่อกันว่าเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม โดยมีความเชื่อว่าผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้นมักจะเป็นผู้เล่นคาถาอาคม หรือคุณไสยพอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้หรือกระทำผิดข้อห้าม ซึ่งในภาษาอีสานจะเรียกว่าคลำ ซึ่งผู้ที่เป็นปอบจะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ปอบเป็นผีที่ไม่มีตัวตนเหมือนกระสือหรือกองกอย แต่ปอบคือจิตวิญญาณมิจฉาทิฏฐิจะเข้าแฝงร่างสิงสู่คนที่เป็นสื่อให้และใช้ร่างหรือรูปลักษณ์ของคนคนนั้นไปกระทำการไม่ดีต่างๆ และเชื่อด้วยว่า หากวิญญาณปอบเข้าสิงสู่ผู้ใดจะกินตับไตไส้พุงของผู้ที่โดนสิงจนกระทั่งตาย ผู้ที่โดนกินจะนอนตายเหมือนกับนอนหลับธรรมดาธรรมดาไม่มีบาดแผล ซึ่งเรียกกันว่าไหลตาย ปอบแบ่งได้เป็น3ประเภท ได้แก่ 1. ปอบธรรมดาคือผู้ที่มีปอบสิงอยู่ในร่างคือตนเองเป็นปอบเมื่อเจ้าของร่างตายไปปอบที่สิงสู่อยู่ก็จะตายตามไปด้วย 2. ปอบเชื้อคือครอบครัวใดพ่อแม่เป็นปอบเมื่อพ่อแม่ตายไปลูกหลานจะสืบทอดเป็นปอบต่อไปเรื่อย ฮ่าฮ่า 3. ปอบแลกหน้าคือปอบเจ้าเล่ห์เอาความผิดโยนให้ผู้อื่น เวลาไปเข้าสิงใครเมื่อถูกสอบถามว่ามีผู้ใดเลี้ยงหรือบังคับปอบจะไม่บอกความจริงแต่ไปกล่าวโทษว่าเป็นคนนั้นคน ผู้ที่ถูกปอบเข้าสิงจะมีอาการเปลี่ยนไปเป็นดุร้าย รำพึงรำพันต่างๆ นานาจดจำบุคคลคุ้นเคย หรือคนในครอบครัวไม่ได้หรือไม่ก็กินอาหารดิบๆสุกๆที่เท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม วิธีการปราบผีปอบต้องใช้หมอผีหรือวิธีทางไสยศาสตร์ ในภาคอีสานจะมีการทำพิธีจับผีปอบเป็นพิธีใหญ่ โดยหมอผีจะไล่จับผีปอบตามที่ต่างๆ โดยใช้อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เป็นเครื่องสารเรียกมงข้องใช้สำหรับกักขังปอบ ในทางมานุษยวิทยาและสังคมศาสตร์ อธิบายว่าความเชื่อเรื่องปอบนั้นเป็นกลไกการสร้างความเชื่อของคนในชุมชน เนื่องจากไม่วางใจบุคคลแปลกหน้าหรือแม้แต่กระทั่งคนในชุมชนเดียวกันเองที่มีพฤติกรรมแปลกออกไปซึ่งในสมัยโบราณบุคคลที่โดนกล่าวหาว่าเป็นปอบจะถึงกับถูกขับไล่ให้ออกชุมชนเลยทีเดียว ปอบเป็นผีที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในสังคมไทย มีการนำไปอ้างอิงถึงในวัฒนธรรม ร่วมสมัย หลายประการอาทิภาพยนตร์ชุดบ้านผีปอบ เป็นต้น ปอบเป็นอวิชชาตามตำนานเล่าว่าผีปอบคือผีสายยักษ์ย้ายอยู่ในสายการปกครองของท้าวเวสสวรรณที่เข้าสิงร่างมนุษย์ ก็เพื่ออาศัยร่างมนุษย์กินอาหาร โดยเฉพาะอาหารสดข้าวหรือสัตว์เป็นเช่นไปหักคอเป็ดไก่ ในเล้ากิน หรืออาศัยร่างเหมือนเป็นร่างทรง จะเข้าสิงร่างมนุษย์สอที่มีวิบากกรรมทางนี้คืออดีตเคยนับถือผีเป็นที่พึ่งที่ระลึกยามมีทุกข์จนเป็นประเพณี ธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมามีจิตผูกพันกับผีและกรรมธรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์เซ่นไหว้ผีบางทีก็ฆ่าสัตว์เล็ก เช่นเป็ดไก่บางทีก็ฆ่าสัตว์ใหญ่ เช่นวัวควาย เป็นต้น